นะครับสำหรับเช้าวันที่ 2ก็ เช้านี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็เตรียมตัวกลับบ้าน ว่าจะไปเที่ยว น้ำตก แม่ห้วยขมิ้นต่อ บรรยากาศตอนเช้าครับ ก็ใครชอบธรรมชาติก็ ผมว่า ตัด ขาดจากโลกภายนอกเนาะ สัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่มี นั่งตกปลาชิวๆ อัดทันพอดีเลย
มีชื่อตัวด้วยอ่ะ ตัวด้วย
โดนแล่ไปแล้ว จบทริปครับวันนี้ได้มาแค่นี้ฮะ รวมๆแล้วประมาณ10 โล ว่าไงครับผู้ร่วมงานรายการพาไปดูอาหารหน่อย อาหารที่เราจับได้เมื่อวาน ไป
ครั้งแรกที่เราเคยจับอาหารได้
นี่
นี่บัตเตอร์
อะไรนะบัตเตอร์ทอดกระเทียม ปลาหมอปลาหมอ
ผมจะให้ดูว่าผมจะให้ดูลายครับลายมันจะมีลายทางไงครับลายทาง
นั่นแหละลายทาง
ครับผม ดูเนื้อเหลืองเลย พ่อครัว
นี่ฮะ
นี่ครับ
มีอะไรฮะ
นี่ครับ ไม่ใช่เนื้อหมูครับเนื้อหมา ไอ้ตัว ลูกพิศาจ
นี่ปลากระสูบ
อ๋อกระสูบอ๋อนี่กระสูบเนี่ย อ๋อเนื้อกระสูบ
ลาบใช่ไหมเนี่ย
อ๋อเนื้อปลา ลาบ
น้ำเยิ้มเลย
กูรู้ลาบหรือต้มเนี่ย
ข้าวเที่ยงวันที่ 2
นี่ครับเนี่ยนี่สูตรมีสูตรอยู่ เฮ้ยกินจะได้นะหอมอยู่
ดีที่สุดแล้ว
ไม่ได้ดูพ่อครัวทำเลย
ไม่ได้ถ่ายเช็คเลย
อันนี้ไม่ยอมถ่ายทำข้างหลัง
ลืม
ถ่ายครัวกับแพรไปด้วย
พ่อครัวเหลืออะไรครับ อ๋อ
เดี๋ยวเวลา
อ๋อ
ที่โครงปิ้งแหมขาดตะแกรงย่างกุ้งอย่างเดียว ฝาหม้อว่าฝากายไม่มีเลย
ขอคนชิมหน่อยแล้ว ป้าหมอ
เฮ้ย
พี่เอ๋ไปเดี๋ยวชิมอ่ะ
นี่จะบอกว่าเนื้อมันอร่อยมาก
เอ๊ะมึง พอมึงชิมเสร็จแล้วมึงต้องทำหน้าตาอร่อยๆด้วยนะ
นี่ครับให้ดูเนื้อเอา
อะไรนะ
ดูส่วนที่อร่อยที่สุด
เนื้อหัว
เนื้อหัว ให้ดูว่านี่นะเอากระเทียมนิดๆ
หน้าตามึงต้องไม่
น้ำจิ้ม
พอมันพุ่งปุ๊บมันก็ไอ้นี่ออกไปได้เลย
ซีฟู้ด จะให้ดูว่ามันความอร่อย
ยาว
อร่อย
พี่เอ๋ทำหน้าแบบอร่อยด้วย
เป็นไง เนื้อเป็นไงฮะเนื้อ
หนู บอกว่าปลาธรรมชาติเนี่ยเนื้อหวานมากเลยบอกเลย
อืม
เดี๋ยวหวานใส่น้ำปลาเพชรน้ำปลา
ผม อัดมา3 ชั่วโมงกว่าได้ตัวนี้ โอเค
ลาบ
ยังเหลือนั่นเนี่ยยังเหลือยังตับ
ลาบ
นี่เอานี่ไหมอ่ะ
ทางนี้เด็ด
อันเหลือไปแล้วอ๋อ
นี่ดูลาบดูปลาแล้วกระสูบใช่ไหม
เมื่อเช้าถ่ายข้าวต้มแห้งว่ะ
ได้แล้วเฮ้ย
พี่แล้วมาขึ้นอืด
เอาเหรอนึกว่าข้าวต้มแห้ง
ไม่ได้บอก
ใช่ตอนแรกมีน้ำเรียก
ไม่ได้ลาบนะต้ม นี่ลาบดูนี่ลาบดู
ดูดีมากเลยอ่ะ
เฮ้ยอร่อยนะ
แล้วใครเอาไม้ไปทำไม
มันทำให้อร่อยมากเลยนะ โอเค
ลาบปลากระสูบ
มีตวง พี่เขาไปล็อก่
นี ลุงเจ้าของแพครับบริการดีมาก
ไฟ
ได้ทำเลยพูดขนาดนี้แกคงไม่ได้เยอะ
เราเหลือเหยื่ออีกเท่าไหร่ครับเนี่ย เหยื่อที่จะลงท้องเราเนี่ย
ดูกระทิง ใส่สวย
พี่เอก
งูเหลือมไม่ว่า
นี่ดูดูนะ
เฮ้ยงูตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลย
อันนี้เพิ่งได้เมื่อกี้ไง
อ๋อเออ ก่อนกลับบ้านก่อนกลับบ้าน
FC เรา
FC อยู่ด้วยกันทั้งคืนนะ
เฝ้ากันทั้งคืนไม่หลับไม่นอน เป่ากันอย่างเดียว
ดูมันฉลาดเนอะมันเป็นหมาป่าจริงๆนะมันหลบเข้าไปอยู่ในซุ้มกอหญ้ามันร้อนอ่ะพี่เห็นปะ เออมันร้อนแบบมันเอาหัวมุด
บอกโอ้มันก็ขึ้นไปหมดก็จบไอ้เหี้ย
กินโอ้โห
พ่อครัวเป็นไงฮะ
ลาดนะพริก
ลองชิมของตัวเองยัง
ไปเอาเก้าอี้มา
ก็ลูกมัน7 ตัวนะที่เข้ามาดูนะผมว่า
ถ้าเราไม่สุดยอดแล้วคนอื่นเขาจะสุดยอดหรือเปล่า
ใช่ไหม
มันหิวไหมลูกมันไม่มีอะไรกินหรอมันถึงกินอย่างเงี้ย
ก็ดูดิ
ได้
เปลือกกล้วยมันยังกินมันต้อง
แต่กล้วยมัน
งามมาก
โยนอะไรคนเลย
มีคนโดดน้ำ
กินสัตว์ป่า
ใครโดดน้ำ
Run.
น้ำใสครับน้ำใส
ไม่มีเซ็นเซอร์นะ
ไม่มีเซ็นเซอร์ น้ำมันใสเห็นตัวปลาเลยอ่ะ
ของคัตเตอร์กัดเด้อ
กัดร้อนเหรอ
ไปเหยียบน้อง
หอมดี
มันสุดท้ายก่อนกลับบ้าน
เพราะเรานี่
ก็เขาจะไปกัน
อันนี้นี่มันเหมือนยำไหม
ไหน แต่มันเคยกินลาบปลาช่อนไหม
ถ้าลาบปลาพวกนี้ต้องลาบอย่างนี้แหละ
เหรอ
นอกจากว่าจะก้อย จะ
เอามาทอดก่อนไม่ได้
ตับ
อันนี้นี่ลวก
น้ำข้าวข้าว
ไม่เอามาทอดได้ไหมลวก
ยังอิ่มอยู่เลย ไงครับ นี่ไง
ก็แล้วแต่
ไม่สั่ง
เมนูสั่ง
เราไม่พูดอ่ะไม่บอกอะไรทำได้
เอ้าทำไมไม่สั่งล่ะ
ไม่บอกเราทำได้
พี่เอ๋มาบ้าไป
ทะเลาะอะไรฮะ
จะกินไหม
จะกิน
ได้กินก่อน
รับอันนี้แดกมาม่า
เร็วเมื่อกี้กินเปล่าๆกินกับข้าวบ้างอร่อยแล้วเลย
ลองดูนะลองดูนะ
ลองดูอาจจะบอกว่าไม่ต้องทอดกรอบก็ได้
เป็นไงครับเป็นไงครับ
นี่คือ
เป็นไง
หัว
นึกว่าที่บ้านเลย
โอ้พี่เอวัดคันเบ็ดผมมันเอง
3 ตัวจังหวะไม่ดีไม่เดินมา
มันไม่ได้ตัว
เหมือนมีแรงดึงดูด
วัดติดไหมล่ะ จะติดเลย
เฮ้ยพี่บาล
ติดทางหมดติด
ก็ถึงเวลากลับบ้านแล้ว นี่ เก็บเบ็ดครับเก็บเบ็ด เป็นไงครับทริปนี้ประสบความสำเร็จไหมครับผู้ดำเนินรายการ
ผ่านดีกว่านี้ผ่านครับ
ดีกว่าทริปดีกว่า
ดีกว่าทุกทริปไหม ก็ใครเป็นคอตกปลามาลองได้นะครับ ชื่อแพอะไรนะพี่
แพลุงซุยครับแพลุงซุย
แพลุงซุย เขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรี ลุงแกมีเพจไหมอ่ะเพจ Facebook อ่ะ มี
เข้าไปที่
ลุงแกมีเพจนะเดี๋ยวขึ้นไปให้เดี๋ยวขึ้นไปให้ เพจ Facebook เบอร์โทรเดี๋ยวขึ้นไปให้
ก็ส่วนใหญ่คนก็จะถามเรื่องราคา หมายอะไร
ลุงแกบริการดีมาก แพก็โอเคแพใหญ่ดีอยู่ได้ประมาณ20 คน กี่บาทนะ
ราคา 3,500 บาท
3,500 บาท 2 คืน 2 วัน 1 คืน
300 บาท
ถือว่าไม่แพง อุปกรณ์พร้อม ก็ เราจะมีสั่งเพิ่มนิดหน่อยก็พวกแก๊สพวก
ครัว
เครื่องปั่นไฟ จ่ายเพิ่มนิดนึง แต่มาลองได้ครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ สนุกมากเลย ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับ A Everything ด้วยแล้วกันส่วนสำหรับคลิปหน้า เราจะพาไปเที่ยวที่ไหนก็ตามดูกันแล้วกันนะ ก็คงจะมีเที่ยวด้วยกินด้วย เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโอเคครับสำหรับวันนี้ไปละบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าสวัสดี